สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel สุขุทุกคน เอฟ ซี ช่องสาวน้อยเพชรแพง เอ่อแล้วก็หลายๆคนที่กำลังรับชมรับฟัง ที่กำลังเข้ามาใหม่พี่น้อง หลังจากที่บ่าวปลา ตั้งตารอคอย มือเอิญเนี่ยนะครับเด้อวันที่สิบสาม น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงบอสโจยมนินทร์ สิได้ไป แก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยู่จังหวัดศรีสะเกษ เวลา เอ่อสองโมง ฮอดห้าโมงแลง เอ่อสิบสี่นาฬิกาฮอด สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ พร้อมทีมงานสุขุทุกคนที่จะไปแกะร้องเพลงแก้บนถวายเสียงกับแม่ฮันนี่หลังจากที่ น้องอุ๋งอิ๋งได้จับลูกปิงปองถืกหวย อ่าถูกเลขกัน สองงวดแต่ว่างวดนี้สิได้จับปิงปองหรือสิบ่ได้จับ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ เอ่อปู่สนชัยนะครับ สำหรับมื้อนี้พอดีวังหันได้เบิ่งช่องดีเจสาวน้ำยืน อ่าเพิ่นได้เอาลงประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ดีเจสาวน้ำยืนนี่ก็ถือว่าติดตาม อ่าน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจยมนินทร์ ทุกรายการคือกันพี่น้องทุกคอนเสิร์ต ครับมื้อนี้มีข่าวมาแจ้งพี่แจ้งน้องพิเศษนะครับพิเศษมากเลยถือว่าเป็น อ่าเรื่องที่ คนนาคนชิงลุกแล้วก็ดีใจแทน บอสโจยมนินทร์แทนน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าข่าวดีอย่างที่พี่น้อง <coughs> ข่าวดีว่า พี่สาวของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ที่ ที่แม่ฮันนี่ศรีอีสาน เรียกว่าแม่แม่ สิไปศาลแม่ฮันนี่อยู่ศรีสะเกษครับมื้ออื่นนี่ อ่าดีเจสาวน้ำยืนได้ไปสัมภาษณ์แล้ว ว่าอยากไปเห็นน้องอุ๋งอิ๋ง โตเป็นๆแล้วก็ได้รับการการันตีหรือว่าการยืนยันจาก พี่สาวของแม่ฮันนี่แล้ว ว่าเสียงน้องอุ๋งอิ๋ง มีส่วนคล้าย กับ แม่ฮันนี่ศรีอีสาน อ่า นี่แหละพี่น้อง วังหันได้เบิ่งคลิปแล้วถึงกับขนชิงลุก หยาบรด อ่า เพิ่นว่ามีส่วนคล้าย แม่ฮันนี่ศรีอีสาน ครับพี่น้องนี่คือจากปากของ พี่สาวแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่อยู่กาฬสินธุ์โดยดีเจน้ำยืนเพิ่นได้ไปสัมภาษณ์ถึงบ้านเลยพี่น้องแล้วก็ได้การันตีว่าเมื่อวันที่สิบสามหรือมื้ออื่นนี่พี่สาวเพิ่นสิไปหาน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยู่จังหวัดศรีสะเกษอันนี้เฮ็ดให้เซอร์ไพรส์ครับถือว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจซาบซึ้งนะครับอ่าถือว่าอันนี้ต้องขอบคุณดีเจน้ำสาวน้ำยืนนะครับที่เพิ่นได้ไปสัมภาษณ์ให้ได้เบิ่งอ่ากดติดตามดีเจสาวน้ำยืนน้ำเนี่ยนะครับเด้ออันนี้เพิ่นก็เกาะติดสถานการณ์คือกันติดตามน้องอิงเป็น เอฟ ซี อ่าที่บ่าวปลาได้ติดตามเพิ่นมากคือกันถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้องเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเห็นเอื้อยแม่ฮันนี่นะเพิ่นอยากไปเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเอออยากไปเว้านำเออถือว่าเป็นล่อตั้งตาล่อควายเด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่ใกล้อ่าศาลแม่ฮันนี่ศรีสะเกษหรือว่าผู้ไปบ่ได้ก็ให้ติดตามที่ช่องไลฟ์สดสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าพี่สาวเพิ่นอยากไปเห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เพิ่นได้เว้าพร้อมว่าน้องอุ๋งอิ๋งเอ่อมีเสียงค่ายแม่ฮันนี่ศรีอีสานอันนี้ขันบ่เชื่อให้ไปฟังที่ช่องดีเจสาวน้ำยืนพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบ่าวปลาอุปโลกเว้าอันนี้ไปฟังเลยครับจากปากอยู่ช่องดีเจสาวน้ำยืนเออแล้วพี่น้องสิขนกิ้งลงคือกันหลายๆเรื่องเล่าที่พี่สาวเพิ่นได้เว้าให้ดีเจสาวน้ำยืนฟัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงครับไปฟังนำกันครับแล้วกับมือเอื้อนตั้งตารอควายเมื่อที่น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจมยินพร้อมทีมงานเสียวรถแห่หน่วยสองไปร้องเพลงถวายเสียงที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานผมว่าพี่น้องทุกคนก็คงสิตั้งตารอให้รอคอยคือกันครับเวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานี่คือเวลาทำเวลาร้องเพลงถวายบ่าวปลาได้ฟังเอ่อดีเจสาวลำเยื่นสัมผัสเอื้อยเพิ่นถึงกับคนชิงลุกพี่น้องเขาไปฟังเลยพี่น้องเด้ออันนี้คือมาบอกพี่บอกน้องว่าเอื้อยแม่ฮันนี่ศรีอีสานเอื้อยไงเพิ่นนั่นสิไปหาน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ศาลแม่ฮันนี่มือเอื้อนเด้อพี่น้องเด้อรอคอยรอเบิ่งคลิปรอเบิ่งไลฟ์สดครับความสุขจงมีแก่พี่น้อง นอนหลับขอได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโศกโลกไห้มาพัน จงเป็นของ เอฟ ซี บ่าวปลาบ้านหนอง Channel เอฟ ซี สาวน้อยแพง เอฟ ซี สาวน้ำยืน ครับสำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าวให้พี่น้องฟังซ้ำนี้ คลิปหน้าเขาจะมาพอกันไหม สวัสดีครับ